ลูกยอสุกนะครับ สูตรลูกยอรองัด สูตรนี้ไม่ต้องรอนะครับ งัดอย่างเดียว โอเค อันนี้ส่วนผสมเหยื่อตกปลาอย่างดีเลยนะครับ
เอาทำอะไรครับนี่
เอาไปทำผสมเหยื่อตกปลาครับ อันนี้วัตถุดิบนะครับที่จะมาทำเหยื่อวันนี้ กากน้ำตาลนะครับ ทั้งหมด7โล 7 โลก็105 บาทโอเคครับ ผมจะมาทำสูตรเหยื่อลูกยอรองัดนะครับ รำ1ถุง ขนมปังใบเตย1ถุงนะครับ ไผ่เขียวมะพร้าวนะครับ1ถุง ขนมปังเอ็มเบอรี่1ถุง นมเนยครีมนะครับสักครึ่งขวดแล้วกัน ลูกยอสุกนะครับ อันนี้ผมก็ใส่จนกะว่าเหยื่อจะ พอดีนะครับ ไม่ระบุนะครับว่าได้กี่ลูก โอเคครับ ขยำลงไปเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยกากน้ำตาลนะครับ ประมาณสัก 2-3 ช้อน โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้หอมมากครับ สูตรนี้พวกปลาตะเพียนปลากระมังปลากานะครับ ชื่นชอบมาก โอเคครับ ตอนนี้เหยื่อก็เสร็จแล้วนะครับ หมักไว้สัก1คืนหรือ2คืนก็ใช้ได้ แต่อย่านานกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามหาปากกา ดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภารกิจตามหาปากกาวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่า โอเคครับ เริ่มกันครับ มาถึงก็เอาเลยเนาะ โอ้ขอบคุณนักแก้วนะครับ
ได้ครับผม
พอดีได้นักแก้วมาช่วยตักนะครับ ปากกาแต้มแรกนะครับโอเคครับ
มาถึงก็เอาเลย
เยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับ วันนี้ผมมาที่ฝายนางเลงนะครับน้ำก็กำลังเริ่มมา แต่สิ่งที่มาเยอะก็คือผักตบชวานะครับผักตบชวาเต็มเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหยื่อสูตรลูกยอรองัดยังจะใช้ได้ผลอยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ เดี๋ยวมาดูนักแก้วกันนะครับ โอ้โหกำลังแต้มสวยๆครับเอามาชมเลยครับ
มังไปงามๆครับผม
ไซส์งามๆไซส์งามๆดูนะครับกำลังไซส์สวยๆเลยครับ ตอนแรกตกกี่คันครับ
8
8เอาไม่ทันนะครับ
เอาไม่ทันครับผักตบเยอะ
ทั้งผักตบแล้วก็ปลาก็เข้าดีด้วยนะครับ นักแก้วลดเหลือ3คันเองนะครับตอนนี้ จุดบริเวณนี้มันจะเป็นน้ำวนนะครับ ผักตบก็จะวนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ บางทีอาจจะต้องย้ายนะครับดูตกยากนะครับตรงจุดนี้ ปลาตะเพียนนะครับ เกี่ยวหลัง ปลาขยงเกี่ยวหลังขึ้นมาครับ กำลังโบโบ้เลยนะครับ ผักตบนะครับตอนนี้มาเต็มหน้าฝายเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ตกปลายากนะครับ น้ำก็แรงด้วย ดูนะครับ สู้ผักตบไม่ไหวนะครับนักแก้วก็เปลี่ยนวิธี แล้วแบบนี้จะดูออกไหมครับว่าปลาเข้ากินครับ ถ้าปลากินก็คือลากลงน้ำเลยนะครับแบบนี้ ปลาอะไรครับ โอ้โหกำลังสวยๆอีกแล้วเอามาโชว์หน่อย
สวยๆครับ
ตัวสวยๆครับ วันนี้มากับนักแก้วนะครับ แอดมินกลุ่ม น้ำแอ้นางเลงนะครับ สูตรยาสูตรกินจนหัก โอ้มากันแล้วครับปากกาครับ ปากกาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ปลาสร้อยตัวอ้วนนะครับ เอาดึงดึงโอเค สวยๆครับสวยๆ ท่านไหน เอาต่อเนื่องกันเลยนะครับ เอามาตกฝั่งนี้คันหนึ่งนะครับ ปลาก็เข้าดีเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นักแก้วก็จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานของน้าเขานะครับ โอ้โห ไหนเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
ก็ได้อยู่ครับ
เป็นเรียกว่าไม่ใช่ว่าพอได้ครับได้เยอะเลยครับดูครับ น่าจะหลายโลอยู่ครับ
เอ้าไปแล้ว เอามาเช้า
ปลากำลังเข้านะครับช่วงนี้ถ้าใครจะมาก็ที่ไหน
ปลาเข้าปลาเข้าเนี่ยปลาเข้าเนี่ย
ปลาเข้าเยอะเหรอโอ้โหจะถ่ายคลิปนักแก้วก่อน เอาปลาก่อนแล้วกันครับ กินต่อเนื่องนะครับ เอามานักแก้ววัดให้หน่อย เอาปลาอะไรครับเดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวให้นักแก้ววัดให้นะครับ
มวยซ้ายด้วยครับท่าน
<laughs> อยู่ไหมอยู่ไหมนักแก้ว
อยู่ ครับอยู่มีไซส์ด้วยครับ
มีไซส์ด้วยครับมีไซส์น่าจะเป็นปลา
กำลังครับ
โอ้กระมังโบ้ครับกระมังโบ้ใหญ่มาก
ไซส์งาม
ดูนะครับไซส์งามๆครับมาเรื่อยๆครับ สูตรลูกยอรองัดนะครับสูตรนี้ โอเคครับขอบคุณครับนักแก้ว ตก3คันเอาไม่ทันนะครับตอนนี้ตก2คันแล้ว ปั้นเหยื่อไม่ทัน เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้ว
ไซส์งามมาแล้วครับไซส์งามครับ
ใส่งามๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
มีไซส์ครับมีไซส์ครับ
โอ้โห2แต้มเลยครับโอ้มาเรื่อยๆนะครับ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เมื่อห้าประหยัดไฟครับดวงเบ็ดวันนี้ <laughs> โอเคครับมาดูนายองนะครับตีปลาแปบกันนะครับ น่าจะติดนะครับน่าจะติดนะครับ น่าจะติดนะครับดูแล้วน่าจะติดครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะติดกี่ตัวครับ ติดกี่ตัวครับติดกี่ตัวครับโอ้โห โอ้โห ที่ผมจะมาตีปลาแปบดีหรือเปล่าครับนี่ครับ ไหนนายองเอามาโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อย โอ้โหครับ มีแต่ตัวที่สวยเลย โอ้โหดูนะครับติดมา3ตัวเลยนะครับ โอเคครับสุดยอดเลย <laughs> นี่นายองนะครับทีมงานน้ำแอร์เนาะน้ำแอร์นางเลงนะครับ โอ้ติดมา3ตัวเลยนะครับ
ครับ ครับมาครับ ไม่หยุดนะครับหย่อนครับรอบหย่อนครับ
โอ้โหอย่างอ้วนครับโอ้โห3ตัว <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โหนะมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ไหนเอามาโชว์ใกล้ๆหน่อยครับ โอ้โหมันกินใช่ไหมเนี่ยครับ ดูนะครับมีแต่ไส้อ้วนๆเลยครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมต้อง หันมาตกปลาแปะบ้างแล้วแบบนี้ ดูมาแป๊บเดียวนะครับได้ไปหลายแต้มแล้ว โอ้โหแป๊บเดียวเองครับ สุดยอดสุดยอด ไปดูนะยองมาปลากันแล้วนะครับโอ้โห เข้าไม่หยุดเลยนะครับ โอเคครับ เอาอีกแล้วนะครับปลาอะไรไม่รู้ครับ วัดไม่หยุดเลยนะครับ เอาอีกแล้วครับ ผมไม่ยั้งเลยนะครับปลา มาอีกแล้วครับ ปลาขยงใหญ่นะครับตัวเบ้อเริ่มเลย โอเคครับ ก็ถือว่าเหยื่อโอเคอยู่นะครับสูตรลูกยอรองัด สูตรนี้ไม่ต้องรอนะครับงัดอย่างเดียว โอเคครับ ตามหาปลากาเจออยู่นะครับวันนี้ครับได้ปลากา2แต้มครับ ที่เหลือก็กำลัง ลืมบอกไปอย่างนะครับถ้าใครจะมาตกปลาที่ฝายนางเลงช่วงนี้นะครับเรื่องตะกั่วนะครับของผมวันนี้ใช้อยู่ที่ประมาณ70กรัม80กรัมประมาณนี้นะครับ ยังแทบเอาไม่อยู่นะครับถ้าใครจะมาตกเนี่ยแนะนำว่าควรใช้ตะกั่วสักขีดหนึ่งนะครับสัก100กรัมประมาณนี้กำลังดีนะครับช่วงนี้ที่ฝายนางเลงผักตบชวาค่อนข้างเยอะมากสำหรับวันนี้ก็เห็นทีจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับถ้ามีเวลาเรามาทำเมนูอร่อยๆกินด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ